สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ นี่ค่ะ แม่บุญถิ่นก็จะพามาดูโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกกตูมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แม่บุญถิ่นก็จะมารอตรวจนะคะ มะเร็งท่อน้ำดีนะคะ นี่ค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกกตูมของเรานะคะ มีคนมารอตรวจเยอะแยะเลยนะคะ ประชาชนที่มารอตรวจนะคะ นี่ค่ะ คุณหมอแล้วก็มีพี่น้องประชาชนนะคะ นี่ค่ะ มารอตรวจนะคะ มะเร็งท่อน้ำดีนะคะ ค่ะ รออยู่นะคะ ตอนนี้คุณหมอก็ยังไม่มานะคะ ก็ต้องรอ งดข้าวงดน้ำตั้งแต่ 6 ทุ่มนะคะ ก็เลยมารออยู่ที่นี่นะคะ คุณหมอจะมาก็จะมาตรวจนะคะ ตรวจมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ นี่ค่ะ มีคนประชาชนก็มารอตรวจกันเยอะแยะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่บุญถิ่นก็จะมาตรวจเหมือนกันนะคะ นี่ เพราะว่าลงชื่อไว้แล้วก็ต้องมาตรวจค่ะ ตรวจสุขภาพทุกปีนะคะ ค่ะ ประชาชนเราก็มีเยอะแยะนะคะ มารอ คุณหมอก็ตอนนี้ก็ยังไม่มาเลยนะคะ ก็ต้องรอค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็ต้องรอนะคะ เพราะว่าคุณหมอยังไม่มาเลยนะคะ ค่ะ ที่ศาลานี่ก็มีนะคะ มุมพักผ่อนนะคะ ก็มีมานั่งรอค่ะ ประชาชนเราก็ให้ความสนใจนะคะ ค่ะ ตอนที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนก็มีเยอะแยะนะคะ ต่อยังไม่ได้คิวเลยค่ะ ยังมีตั้งหลายเดือนนะคะ เพราะว่าบางตอนที่แรกนะคะ ทุกคนก็ว่าอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองนะคะ บ้านเราก็เป็นบ้านที่อยู่ไกลความเจริญก็เลย บางคนก็ต้องไม่ต้องฉีดก็ได้ แต่ตอนนี้นะคะ พอเข้ามาให้ลงทะเบียนก็มีหลายคนแล้วนะคะ ที่จะมารอการฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่า แต่ตอนที่แรกนะคะ บ้านของเราบอกว่าไม่จำเป็นต้องฉีด เพราะว่าอยู่ไกลนะคะ เพราะว่าดูข่าวนะคะ ก็เป็นโน่นเป็นนี่ เขาก็เลยกลัวนะคะ ชาวบ้านเราก็เลยกลัว แต่ก็ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เริ่มทยอยมาลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนก็มี ก็ต้องรอคิวต่อไปนะคะ เพราะว่าวัคซีนมันก็ไม่เยอะนะคะ ก็เลยมารอนะคะ แต่วันนี้นะคะ ชาวบ้านของเรานะคะ ไม่ได้รอฉีดวัคซีนนะคะ แต่คุณหมอท่านก็จะให้การมาตรวจนะคะ มะเร็งท่อน้ำดีนะคะ มะเร็งท่อน้ำดีค่ะ นี่ค่ะ มีคนมารอเยอะแยะเลยนะคะ ชาวบ้านกกตูมของเรานะคะ ให้ความร่วมมือคุณหมอเป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ ถ้ามีอะไรเขาก็จะมาให้คุณหมอให้คำแนะนำอะไรเขาก็มาทุกครั้งเลยนะคะ ค่ะ มุมพักผ่อนก็มีคนมารอตรวจเยอะแยะเลยนะคะ ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ แต่คุณหมอยังไม่มาเลยค่ะ ตอนนี้ คุณหมอเราก็ยังไม่มานะคะ เราก็ต้องมารอนะคะ รอตรวจ ตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ประชาชนของเราให้การรักษาเป็นอย่างดีเลยนะคะ มามากแล้วนะคะ คนเยอะแล้วนะคะ คนเยอะแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ คุณหมอก็กำลังเดินทางมาถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกกตูมของเราแล้วนะคะ นี่ค่ะ คนรอตรวจก็เยอะนะคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณหมอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกกตูมนะคะ นี่ค่ะ
ไม่ต้องโทร นี่ละวะ นะโทรกันเด้อละวะ
ค่ะ
โทรโลดซะ
มาแล้วนะคะ
มาแล้วนะ แล้วมาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปดู ชุบน้ำแล้วจ้ะ ชุบน้ำแล้ว
คุณหมอของเราก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้
มาไวๆเด้อ
นี่ค่ะ
นะ เขากำลังมาอยู่นะ
ลงมาจากรถนะคะ คุณหมอของเรา
มา เข้าไปเลยไอ้ซุน มาเข้าไปเลย
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณตาคิวที่ 1 นะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ อนามัยนะคะ กินน้ำแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ ตามคุณตาให้ได้
นี่นะคะ ประชาชนนะคะ มีคิวกันทั้งนั้นเลยนะคะ มีคิวแล้วก็เข้าไปเลยนะคะ
คุณตาคิวที่ 1 นะคะ
บ้านกกตูมของเรานะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ
นพพร
มาตรวจอะไรก็ ให้ความร่วมมือคุณหมอเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตรวจสุขภาพฟรีนะคะ คุณหมอก็มีโครงการนะคะ มีโครงการให้ตรวจสุขภาพฟรีนะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้
ดีมากๆ เลยนะคะ มีคนมาตรวจ นี่ค่ะ ประชาชนนะคะ ทยอยมาตรวจเรื่อยๆ นะคะ ค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆ นะคะ ชาวบ้าน ประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ
มีผู้ท่านในหอดถ้าฟัง
แป๊บนึงค่ะ กันอยู่จ้า เข้าไปเลยค่ะ
มาเรื่อยๆ นะคะ ประชาชนของเราก็มา
ยังจ้า
ตรวจเรื่อยๆ
มงกุฎจ้า คำของ
ค่ะ คุณหมอก็เรียกชื่อไปเรื่อยๆ นะคะ มีคิวก็เรียกชื่อไปเรื่อยๆ เข้าไปตรวจข้างในนะคะ
มีปัญหา เดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้นะ อาทิตย์จะหอดนะ เราจะไปเด้อ อะไร เฮาไม่ต้องไปฮอดมุกเนาะแม่ ถ้าเราไปฮอดมุก เอาไปให้เลย แม่สิไปลง มันไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็ร้อน อากาศมันเย็นอยู่ ไม่ แล้วเครื่องวัด อันเครื่องอันถ่ายเอกสารเราจะไปถ่าย ยังจ้า
ยังนะ ยังไม่มา ยัง ผ่านเลย ผ่านเลย
จีรดาจ้า
ผ่าน
อุปถัมภ์ค่ะ มาแล้ว
ค่ะ
แหวนค่ะ
ถึงคิวกันก็เข้าไปตรวจนะคะ คุณหมอก็มีการ
แหวนจ้า นี่แหวน
ตรวจข้างในนะคะ
อุบลจ้า ขันทอง
แม่พี่น้องของเราก็ให้ความร่วมมือนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณหมอก็จัดคิวไว้แล้วนะคะ จัดคิวเรียบร้อยแล้วก็เลยทยอยกันลงมานะคะ ชาวบ้านก็ทยอยลงมาตรวจเรื่อยๆ เลยนะคะ ค่ะ ประชาชนของเรานะคะ ดีมากๆ เลย คุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็มาตรวจนะคะ ค่ะ ต้องรอคิวกันอยู่นะคะ รอคิวกันอย่างนี้เลยนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ
เห็นมัน
เว้นระยะห่าง ก็รอตรวจนะคะนี่ค่ะ คุณหมอก็อยู่ข้างในนะคะ
ยังหายุเกิบกันถ้าหาก็ซื้อแล้วหมาคาบไปแล้ว มีเช้านี้แล้ว
นี่ไปไม่เท่านั้นพี่ได้ตรวจนะ
มาแม่มายังนะแม่ มายัง
มันจะตูดน้ำ
ประชาชนนะคะ มารอตรวจนะคะ ใครก็ตรวจสุขภาพฟรีนะคะ ก็เลยมารอตรวจ เยอะแยะมากเลยนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ
โอ้นักทุกใจกันนะ ไม่ตัน ก็ถ้ามี
เห็นไหมคะประชาชนนะคะ ให้การตรวจสุขภาพเป็นอย่างดีเลยนะคะ มีโครงการอะไรก็ คุณหมอก็ประชาสัมพันธ์ก็เขาก็เลย ลงมารอนะคะ รอตรวจนะคะ
เอามาไปบ้านโคชู
ตรวจมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ ตรวจมะเร็งท่อน้ำดี ด้านนี้ก็รอนะคะ ด้านนี้ก็รอคิวนะคะ นี่ก็ต้องรอคิวนะคะ นี่ค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรานะคะ นี่ค่ะ เว้นระยะห่างนะคะ เว้นระยะห่างค่ะ เป็นไปตาม ความเรียบร้อยนะคะ เว้นระยะห่างเป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณหมอของเราก็จัด ให้เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ให้ความร่วมมือดีมากเลยนะคะ ค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ สุขภาพนี่เป็นการดีมากเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราเป็นโรคประจำตัวโรคอะไรนะคะ คุณหมอก็จะ
เอามาดูอุ้ยจะเชื้อสา
นี่นะคะ ให้ความร่วมมือนะคะ ประชาชนของเรานะคะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ รอตรวจนะคะ ค่ะ เป็นการรอตรวจที่น่ารักนะคะ เพราะว่าใครก็เว้นระยะห่างนะคะ ที่คุณหมอเขาจัดไว้ให้นะคะ สุขภาพประจำปีนะคะ คุณยายก็มานะคะ คุณยายก็มา เยอะแยะนะคะ ประชาชนเรา ค่ะ
ตื่นเต้น เฮ้ย ตื่นเต้นคนวะ ไปฉีดวัคซีนจะตื่นเต้นไหม คนบางคน
เห็นไหมคะ ประชาชนเยอะแยะเลย
แม่ไม่ได้กินข้าวแล้วเนาะ
เว้นระยะห่างนะคะ ค่ะ นะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกกตูมของเรานะคะ ก็เว้นระยะห่างนะคะ ใครยังไม่ได้ตรวจก็ นี่นะคะ ได้คิวกันหมดแล้วนะคะ นี่ได้คิวกันหมดแล้ว รอตรวจนะคะ ห้องตรวจ ทยอยกันมาเรื่อยๆ นะคะ ประชาชนของเรานะคะ
นี่บ่รู้เป็นยังไงนี่นะ ไปหาแล้วบ่
นี่เรียกตามนั้นนะ เขาเรียกเลย เรียกตามคิว
ค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่บุญถิ่นนะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า